สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Me De Channel คลิปต่อไปนี้อาจารย์จะวางไปสู่2ตัวบน ประจำงวดวันที่ 16 ธันวาคม 2568 ก่อนที่เราจะไปชมคลิปกัน มาดูคำเตือนก่อนนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทย เท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม แนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลังทางคณิตศาสตร์ เพราะไม่มีใครทราบล่วงหน้าว่าเลขจะออกอะไรสุดแล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละบุคคล ขออวยพรให้ทุกท่านโชคดีจากช่อง Me De Channel โปรดกดติดตามเพื่อท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากทางเราขอบคุณมากค่ะคลิปนี้มาดูแนวทางของสูตร2ตัวบนนะคะแบบ4ชุดตรง อาจารย์จะเริ่มคำนวณให้ดูตั้งแต่งวดที่ออก696งวดนี้นะคะ696เพราะฉะนั้นเราจะย้อนไป1งวด เราจะใช้งวดที่ออก978ข้างล่างออก77มาเป็นตัวคำนวณสูตร มีด้วยกันทั้งหมด2สูตร สูตรค่อนข้างง่ายนะคะทำแบบง่ายๆแล้วก็กำลังเดินดีนะคะเราจะมาดูสูตรที่1กันก่อนเลยจะใช้แสนบวกด้วยหน่วยล่างคูณด้วย2บวก7คงที่มีค่าเท่ากับ x บวก1สูตรที่2ใช้พันคูณด้วย2บวกหน่วยบนบวก10ล่างบวก8คงที่มีค่าเท่ากับ x บวก1มีอยู่ด้วยกันทั้งหมด2สูตรอย่าลืมนะคะเรามีการบวกสูตรที่1 7คงที่สูตรที่2เราบวกด้วย8คงที่แล้วทั้ง2สูตรนะคะบวกด้วย1ทั้งคู่เลยนะเดินไป1แต้มเริ่มคำนวณนะคะสูตรที่1แสนนะเลข8หน่วยล่าง7 2เป็น14แล้วก็บวกกับ7คงที่ทำการบวกกัน8กับ4เป็น12 2กับ7เป็น9 9บวก1เป็น10เลข9กับ0ในสูตรที่1สูตรที่2ใช้หลักพันเลข6 6คูณ2เป็น12 หน่วยบนเลข8ตรงนี้ออก978นะ978ก็เอาเลข8มาส่วน10ล่าง77ก็เอาเลข7มาแล้วอย่าลืมนะคะ8คงที่ทำการบวกกันเลย2กับ8เป็น10เป็น17 7กับ8ก็เป็น15ได้เลข5บวก1เป็น6จับเป็น95 96 05 06 4ชุดนะออกมาที่696งวดแรกเลยนะ เป็นระยะหวังผลนะคะสูตรนี้ มีโอกาสเหมือนกันนะอาจารย์ลองไปเช็คกับเด่นดู เดี๋ยวไปอธิบายกันท้ายคลิป696ก็จะมีชุดนี้เนาะ96นี่มาตัวเป็นตัวตรงเลยนะ ตรง งวดแรก ต่อไปนะคะจาก978เป็น696ใช่ไหมอาจารย์เปิดใบตรวจมาที่696แล้วก็ขยับขึ้นไปเป็นงวดที่2คำนวณต่อเลย ตัวแรกคือแสนนี่ค่ะตรงนี้นะ ประมาณนี้เนาะ อาจารย์จะดูซ้ายมือให้นะ059696แสนคือเลข0หน่วยล่าง1คูณ2ได้2แล้วก็7คงที่0 2 7ก็บวกกันได้9 9บวก1เป็น10นะได้9กับ0ในสูตรที่1สูตรที่2หลักพันเลข9คูณ2เป็น18หน่วยบนเลข6 10ล่างก็เลข6แล้วก็8คงที่6 6เป็น12 2ก็8เป็น10หมดไปแล้วเหลือเลข8ตัวนี้นะ8ยกมา8บวก1เป็น9แล้วก็จะเป็น98 99 08แล้วก็09งวดที่2ออกมาที่898 898มีชุดนี้นะคะ98 898 98คือ มาเป็นตัวตรงเลยนะคะตรง เป็นงวดที่2ที่เป็นตัวอย่างนะ นี่ค่ะ2งวดแล้ว ต่อไปเราก็ทำเหมือนเดิมนะคะเป็นงวดที่3ตรงนี้เนาะ898อาจารย์ก็เปิดใบตรวจมาที่898หลักแสนเลข3นะ เมื่อกี้ให้ดูแล้วนะแสนเป็น3เนี่ยแล้วก็หน่วยล่าง7 2 14แล้วก็7คงที่3กับ4เป็น7 7กับ7ก็เป็น14 4บวก1เป็น5ได้4กับ5ต่อไปหลักพันเลข5 5คูณ2เป็น10หน่วยบนเลข8 10ล่างก็เลข8แล้วก็8คงที่8 3เป็น24เลย4บวก1เป็น5อ้าวได้เลขเดียวกันเลย4 5 4 5แล้วก็จับไขว้คู่4 4 4 5 5 4 5 5 4 4 4 5 5 4 5 5ผลของการออกงวดที่3ที่เป็นตัวอย่างอันนี้ก็คือแนวทางของเลข1 4 5 2ตัวท้ายคือ4 5อันนี้อาจารย์คำนวณเป็นคู่ท้ายเลยนะบางครั้งบางสูตรมันอาจจะเป็นคู่โต๊ด มา2ตัว สูตรหนึ่งนะคะมาได้ถึง2ตัวอาจจะเป็น110หน่วยอะไรแบบนี้นะหลักร้อยหลักสิบหลักสิบหลักหน่วยหรือหลักร้อยหลักหน่วยแต่อันนี้จะเป็นคู่ท้ายเลยนะคู่ท้ายให้เราดู1 4 5จะมีคู่นี้นะ4 5มีตัวกลับนะ5 4แต่เราเอาตัวตรงนะคะ เอาตรงๆคือตัวนี้4 5มาตัวตรงนะตรง ตรงมาเป็น3งวดแล้ว ต่อมาคำนวณต่อเป็นงวดที่4งวดที่4ก็คืองวดที่แล้ว อาจารย์เปิดใบตรวจมาที่145ตรงนี้เนาะ145หลักแสนคือเลข4นะเราใช้เลข4นำก่อนเลยเนาะ145ข้างล่างออก37เราก็มาคำนวณ ให้ออกงวดที่ผ่านมานี่เนาะก็คือ หลักแสน4หน่วยล่าง7คูณ2เป็น14แล้วก็7คงที่ ทำการบวกกัน4 4เป็น8 8กับ7ก็เป็น15ได้เลข5 5บวก1เป็น6ได้5กับ6ต่อไปสูตรที่2หลักพันก็คือเลข8คูณ2เป็น16แล้วก็หน่วยบน5 10ล่าง3นะ แล้วก็8คงที่6กับ5เป็น11 1กับ3เป็น4 4กับ8ก็เป็น12 2บวก1เป็น3สูตรที่1ได้5กับ6สูตรที่2ได้2กับ3จับไขว้คู่เป็น5 2 5 3 6 2และ6 3 4ชุดนี้นะ5 2 5 3 6 2 6 3งวดที่แล้วนะคะกองสลากประกาศมานะ รางวัลที่1ก็4 4 6 1 2 5 2 2ตัวล่าง2 2ตามนี้เลย แป๊บหนึ่งนะ อันนี้ครั้งที่1นะเวลาอาจารย์คำนวณ655นี่ครั้งที่1อันนี้คือครั้งที่2พอเลขท้ายครั้งที่1เนี่ยก็จะเป็นครั้งที่3เลขท้ายครั้งที่2จะเป็นครั้งที่4แบบนี้นะคะ4เลขที่เราต้องการคือ52หลัก10กับหลักหน่วยเท่านั้นนะสูตรนี้ เดี๋ยวเราหาหลักร้อยมาวางอีกทีหนึ่งเนาะอันนี้เอา10หน่วยไปก่อน อันนี้ไหม52มี4ชุดนะใครชอบก็จะจับทั้งหมด4ชุดเลยก็ได้บางครั้งถ้าเราเอาตัวเด่นมาวัดนะเด่นหลุดเราก็จะไม่ถูกนะเผื่อมันฟุกนะคะท่านผู้ชม สูตรกำลังเดินสั้นๆเนาะ ระยะหวังผลนะคะเดี๋ยวอาจารย์จะตั้งหัวข้อว่า2ตัวบนระยะหวังผล นี่ค่ะ ก็คือ52พูดแล้วก็เขียนไว้เลยแล้วเขียนว่าอันนี้คือมาตรงนะ ตรงอีกแล้วนะคะ จะเป็นปักหลักสิบสั้นๆง่ายๆก็ได้นะ เขียนไว้ก่อนเดี๋ยวเวลานั้น FC หาได้ง่ายนะคะเป็นระยะหวังผล ระยะหวังผล หวังได้นะท่านผู้ชมเพราะว่าสูตรนี้ ถ้าเราไปเช็คกับตัวเด่น อย่างที่อาจารย์บอกไปเบื้องต้นว่ามันมีโอกาสนะคะ ถ้าเลข9เนาะที่เราคำนวณไว้ไม่มานะคะส่วนที่เหลือเนี่ยจะมาก็มันจะมา โดนกับสูตรนี้พอดีนะ งวดที่1 96ตรงงวดที่2 98ตรง งวดที่3 4 5ตรงแล้วงวดที่4 5 2ก็ตรงเลยนะคะอันนี้เรามาตื่นเต้นไปด้วยกันกับงวดที่5นะคะ จะมีมาให้เห็นไหมเนาะ เริ่มคำนวณตัวสูตรก่อน ตรงนี้เลย4 6 1 2 5 2หลักแสนคือเลข4เอาเลข4มาวาง ต่อไปหน่วยล่าง2 2 2ก็เป็น4แล้วก็7คงที่4กับ4เป็น8 8กับ7ก็เป็น15 5บวก1เป็น6ในสูตรที่1ส่วนสูตรที่2เราใช้หลักพัน เลข1 1คูณ2ได้2แล้วก็หน่วยบนเลข2กูตัวนี้นะเลข2แล้วก็10ล่างออก2 2ก็เอาเลข2มาอีกแล้วก็8คงที่2 4 6 6กับ8ก็เป็น14ได้4บวก1เป็น5จับคู่เป็น5 4 5 5 6 4 6 5 5 4 5 5 6 4 6 5จะออกอะไรนะคะจะออกอะไรกองสลากจะประกาศเลขอะไรจะมีอยู่ในสูตรนี้ไหม ประมาณนี้ก่อน รอผล3ตัวท้ายรางวัลที่1นะคะหรือ3ตัวบนนั่นแหละ ทีนี้เรามาเขียนตัวเด่นหน่อยนึงเนาะเด่นเดี๋ยวอาจารย์แป๊บนึงนะ เด่นที่เราเรียนมา ในEP ที่อาจารย์สอนไว้นะถ้าเป็นEP ที่7แล้วกันเนาะมันจะมีตัวเด่นนะคะก็คือ9กับ4นะ ประมาณนี้แล้วกันเขียนเด่น มีเลข9แล้วก็เลข4อันนี้ จะเป็นสูตรย้อนงวดนะจะเป็นเลขตัวจริงกับเลขตัวแทนใช่ไหม9กับ4ในที่นี้ไม่มีเลข9นะอาจจะ9มาอาจจะไปอยู่หลักร้อยก็ได้แต่ถ้าเราเทียบแบบนี้นะมันเห็นเค้าโครงเหมือนกันนะคะเนี่ยมันจะมาชน4กับ5ตัวนี้ ก็เลือกถ้าเป็นสูตรนี้นะเลือกเลข4ได้นะคะเลข4นี่ค่ะเลข4ตัวนี้เพราะมันมี4 5ก็เลือกเลข4แล้วสูตรที่2นะจะเป็นเด่นบนนะ6กับ9เด่นเหมือนกันนะ มีเลข6เลข6กับเลข9อาจารย์จำได้อาจารย์เคยเห็นว่ามันชนที่เลข9อาจจะเลือกเลข9ก็ได้ตัวชนแต่ถ้าชนไม่มาอาจจะเป็นเนี่ยเลข6นะคะท่านผู้ชมอันนี้ก็จะเป็นเลข4ตัวนี้ อันนี้9ไม่มาใช่ไหมก็จะต้องเป็นเลข6ก็มีโอกาสนะสูตรนี้นะนี่เลข6ตัวนี้เลย นี่ค่ะ6ตัวนี้ มันก็จะมาสวยที่ตัวชุดนี้ถ้าเป็นสูตรนี้นะ6 4นะคะ อันนี้มันปักมาแบบตรงนะอันนี้คือแค่เด่นเฉยๆก็มีเลข6เลข4แล้วมันจะมี อีกสูตรหนึ่งเด่น เราเรียนไปแล้วนะ3สูตร อาจารย์บันทึกเทปนะ2-3สูตรนี้นอกสถานที่นะอยู่ในภาคเหนือนะท่านผู้ชม ก็ ไม่ได้ทำแบบเต็มที่นะแต่ก็ยังเอาตัวเด่นไปฝากให้ FC นะคะใครชมก็เอามาพ้องกับสูตรที่อาจารย์สอนอยู่นี่เลยนะคะขณะนี้เดินทางกลับมา ถึงจังหวัดสระบุรีเรียบร้อยแล้วนะคะเริ่มปฏิบัติหน้าที่ตามปกตินะที่อาจารย์เคยทำทุกๆวันทุกๆงวดนะที่อาจารย์สอน FC มานะคะอันนี้ก็จะเป็น02ใช่ไหมคะ ทุกที่เราเอา9มาไปเป็น90 92ใช่ไหม9ตัวชนมาแล้วก็จะเป็น90 92แต่ถ้าสูตรนี้นะมี6กับ4แล้วมันไม่มี0กับ2ใช่ไหมงั้นเราก็เอา02เนี่ยมา2ตัวเนี่ย มาใส่ด้านหน้าก็ได้อยู่นะคะก็เป็นแบบนี้ เอาทั้ง0แล้วก็2เลย2ตัวนี้เพราะมันมีเลขน้อยตัวนะคะ เด่นเดินดีทั้งหมดเลย3สูตรนี้งวดที่ออก252นี่มันเข้านะงวดนี้เราก็ลองตามดูต่อ ตามนี้เลยเนาะเป็นเด่น นี่แหละน่าสนใจนะ ตัวนี้เลข9นะ ตัวที่มันชนนะ ถ้ามันไม่มาจะเป็นชุดนี้ เดี๋ยวอาจารย์ฝากช่องนิดนึงเนาะ Me De Channel ช่องที่อาจารย์นั่งปฏิบัติหน้าที่อยู่นี่นะคะ ใครยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยนะคะ ถือว่าเราเป็น คนคอหวยเหมือนกันนะคะ ก็เป็น FC กับ เป็น FC ของทางช่องก็เป็น เพื่อนกันนั่นแหละเนาะเป็นเพื่อนคนที่ชอบอะไรที่มันเหมือนกันนะคะคุยกันรู้เรื่องนะ คุยเรื่องหวยนี่คุยได้ทั้งคืนเลยนะท่านผู้ชม คุย ตัวเลขนั้นเลขนี้อะไรเงี้ย คุยแล้วมีความสุขนะ ถ้าคนชอบเหมือนกันนะถ้าคนเขาที่ไม่ชอบเหมือนเราเขาจะเดินหนีไปเลยคุยอะไรกันไม่รู้เรื่องนะ นี่นะถ้าเราชอบแล้วก็ตามนี้เลยอาจารย์จะเอาตัวนี้เนาะ ตัวนี้มันสวยกับเพื่อนเลยนะคะ ต้องทำเหมือนกันเนาะเพราะว่าเราตีเส้นก็ต้องตีเหมือนกันชุด6 4นี้เป็นชุดเป้าหมายนะคะ ก็เอามาใส่ตรงนี้064แล้วก็264จะเป็นตามคาดไหมเนาะ เอา0กับ2มาไว้ตรงนี้เลยก็จับเสี่ยงได้นะประมาณนี้หยิบจับลอตเตอรี่064 264อันนี้ยังไม่ได้เกี่ยวกับการปักหลักหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยในชุดมาตรฐานต่างๆได้อะไรนะ อาจารย์ต้องกลับมาตั้งสตินะคะแล้วก็ หา สูตรหาการคำนวณคิดก่อนนะคะ อันนี้อาจารย์เห็นว่ามันกำลังเข้าดีอยู่ก็เลยทำมาฝากให้ชมก่อนละกัน ง่ายด้วยเนาะ064แล้วก็264จากสูตรเด่นนะที่เราเรียนไป ก็ทำให้มันเกิดประโยชน์นะมันมาพ้องกับอย่างที่บอกไปนะคะคลิปนี้อาจารย์ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ